เจ้าอาวาสเป็นคนสึกให้ใช่ป่ะ
สึกที่นี่ก็ได้
เออเราก็สึกที่นี่แล้วกัน
เอาไม่ต้องไปไกลก็ได้
ไม่ต้องสึกวันที่อดี
นี่ตอนเราบวชสำคัญมากต้องมีพระนั่นไง
ที่วัดอดี โยมมาแบบนี้
เดี๋ยว อะไร
โยมสึกที่วัด อะไรอะสึกที่วัด
นี่แหละ
หวานเนี่ยแหละ
เออค่ะ
แล้วก็ เอา ชุดไปถวายคืนที่วัดอดิศร
เอาเอาเออเอาไปซักก่อนครับรู้แล้ว เอาชุดกลับไปด้วยเราต้องไปซัก
แล้วก็เอาไปถวาย
ใช่ใช่ใช่ แล้วเราค่อยไปนู่นก็ได้
จะได้กอดกันแน่นะ
นะ
หืม
อย่า
อะไรนะครับ
ไม่ได้บอกกับโยมซะหน่อย
บอกโยมย่า
บอกโยมย่าเหรอบอกว่าไง
บอกโยมย่ากับโยมแม่
ว่า
จะได้กอดกันแล้วนะ บอกตั้งแต่เมื่อวานวันก่อน
อะไร โยมพ่อ
กอดได้
เอา
ได้แล้ว
เกมบีไปทิ้งแล้ว
ไม่เชื่อ ฉันน่าไม่เชื่อ
นั่นไงนั่นนั่นท่านไปบิณฑบาตไง
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไกล
รู้นะ โยมอ่ะ จะทิ้งหลักฐานไว้ก็ไม่ทิ้ง
ๆอ่า
จะเอาจะแกล้งเอาไปทิ้งจริงๆก็ไม่ทิ้งหรอก
อ่า
แค่เอาไปซ่อน
อ่า
จบ
<laughs> โอเค